ไปยืนฉี่แล้วอยู่ๆก็มีหนองไหลออกมาผสมเลือดออกมาด้วยครับแล้วก็ตามด้วยน้ําสีแดงมาก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าเป็นต่อมลูกหมากโตแลว้วก็ปวยางหนยครับหมอเขาก็ชื่อภัยบูลสีสดครับอาชีพขายเสื้อผ้าครับอาชีพผมคือคือมันต้องขึ้นลงขึ้นลง,นลงนกรุงเทพภูเก็ตนะครับก็ เวลาเราขับรถเวลาปวดฉี่เนี่ยเราก็รู้สึกว่าม,มันยังไม่ถึงหรือมันยังคืออยากจะให้มันทํำขมเร็วครับก็นาน,น,าน,น,านคืออันฉี่นะครับเวลาผมเข้าห้องน้ำาเวียผมรู้สึกว่าไปยืนฉี่แล้วมันฉี่ไม่ออกนะครับฉี่นานมากแล้วถ้ามีคนเยอะๆเนี่ยคือเหมือนกับเราต้องเกรงใจคนข้างหลังคือเราต้องมาต่อคิวใหม่ประมาณหรือมันก,ก็เข้าห้องห้องน้าไปเลยกลัวว่าจะเสียเวลาคนอื่นเขาทีเนี้ยนานเข้า ไปยืนฉี่แล้วอยู่ๆก็มีหนองไหลออกมาผสมเลือดออกมาด้วยครับแล้วก็ตามด้วยน้ําสีแดงมาก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าเป็นต่อมลูกหมากโตแล้วก็ปวเสิ้นเลยครับหมอเขาก็ทําการสวนพอสวนรู้สึกว่ามันมันเจ็บนะครับมันเจ็บจี้ๆเข้าไปแล้วก็ทําให้เราเกิดอาการเข็ดที่จะไปหาหมอพอหาหมอเสร็จออกจากโรงพยาบาล เขาก็จัดยาให้เล้วว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบไปหาหมอใน,ในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยเขอ่าเราเคยปฏิเสธหมอตรงนี้ไปก็เอายาที่เขาจัดให้มาเนี่ยไปที่ร้านขายยาให้ร้านขายยาจัดให้คือ,อยาที่เขาจัดให้จะเป็นยาส่วนมากจะเป็นยาขับปัสสาวะนะครับแล้วก็ทําแบบนี้ต่อไปเรื่อยคือไม่ไปหาหมอหนักเข้าหนักเข้า,ม,ขามันก็จะเป็นแบบเป็นหนองไม่เรื่อยอาการหนักมากๆขึ้นเนี่ยคือ ต้องหามส่งลงโรงพยาบาลเลยทีเนี้ยเขาบอกว่าหนึ่งหนักๆนัก,นกคือเขาต้องสวนเพิ่มก็คือออกมาออกมาจากโรงพยาบาลก็เข้ามานั่งโพสต์โทรศัพท์เล่นว่าเฮ้ยใครมีอะไรดีๆเนี่ยคือนั่งโพสต์ท้อกับชีวิตตัวเองอเนื่องจากเราเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งก็ละเราห้าหมื่นบาทคือเราต้องหาให้ได้เครียดบางทีเนี่ยบางทีก็ต้อง มันมันปิดประตูแล้วก็อยู่ในห้องคนเดียวคือคิดอย่างเดียวว่าจะหาเงินยังไงแล้วก็มาประสบป,ปัญหากับต่อมลูกหมากด้วยยิง่งหนักเข้าไปใหญ่ครับพอเราโพสต์ไปเสร็จก็มีคนแนะนําเรื่องของผลิตภัณฑ์ของโพลิตินหลังจากที่เราทานโพลิตินนะครับมาเรารู้สึกว่าโพลิตินเนี่ยมันดีและตอบโจทย์กับชีวิตเราได้เราก็เลิกจากอาชีพที่ขายผ้าซึ่งเป็นอาชีพที่ทําให้เราป่วยนะครับ แล้วก็มาทำเกี่ยวกับโปรตีนเพื่อบอกต่อกับคนอื่นนะครับตอนนี้หลังจากที่ใช้โปรตีนนะ่ะก็ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นอาการของโรคที่เราเป็นอยู่มันก็เริ่มที่จะดีขึ้นดีขึ้นนะครับหายเครียดไปก็90%นะครับก็อยากจะบอกต่อผลิตภัณฑ์โปรตีนนีนะ้ให้กับประชาชนคนไทยนะครับว่ามันสามารถที่จะดูแลสุขภาพได้ขอบคุณโปรตีนครับ